นักเรียนที่น่ารักของคุณครู วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น มาสอนนักเรียนเช่นเคยนะคะ และก่อนที่เราจะเรียนบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่นกันนั้น เราจะมาเรียนรู้อะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในบัญชีคำพื้น ของเรานะคะ บัญชีคำพื้นฐานของเราอยู่ในชุด 9 แล้วนะคะ ชุดที่ 9 ตั้งแต่คำที่เท่าไหร่คะ ชุดที่ 9 ก็ตั้งแต่คำที่ 161 ถึง 180 ค่ะ มีคำว่าอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันและเรียนรู้กันได้เลยค่ะ 161 นะคะ ชอโอกอชก เป็นสระโอนะคะ ชอโอนอชน ต่อมาค่ะ ชออะชะ นออะนะ อ่านว่าชะนะค่ะ ชอโอมอชม พออูภูไม้เอกผู้ อ่านว่าชมพู่มาค่ะ ชออัวนอชวน 166 แล้วนะคะ ชออัวยอช่วย ไม้เอกช่วย มาค่ะ ชออนอชอน ไม้โทช้อน ต่อมาค่ะ ชออบอช่อ 9 นะคะ ชออะชะ อโอมออม ชะอม มาค่ะ ชออะงอชัง ไม้เอก ช่าง ชออะนอชัน ไม้โท ชัน ชออัวชัว ไม้เอก ชั่ว ชออางอชาง ไม้เอก ช่าง ชออางอชาง ไม้โท ช้าง ชออามอชาม ชออายอชาย ชออาวอชาว ชออิงอชิง ชออาชา ไม้โทช้า ชิงช้า ชออินอชิน ไม้โทชิ้น ชออือชือ ไม้เอกชื่อ นี่คือ 20 คำในชุดที่ 9 ค่ะ ภาระงานนักเรียนก็เหมือนเดิมคือนักเรียนต้องอ่านคำพื้นฐานชุดที่ 9 นะคะ ส่งคุณครูเป็นคลิปวิดีโอทางกลุ่มไลน์นะคะ มีคำว่า ชก ชน ชนะ ชมพู่ ชวน ช่วย ช้อน ชอบ ชะอม ช่าง ชิ้น ชั่ว ช่าง ช้าง ชาม ชาย ชาว ชิงช้า ชิ้น ชื่อ นะคะ เรียนในบัญชีคำพื้นฐานไปแล้วในชุดที่ 9 ไปแล้ว มาเรียนบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่นกันค่ะ เมื่อวานเราได้อ่านคำรู้จักคำนำเรื่องแล้วก็เขียนลงไปในสมุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณ มาอ่านทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครอ่านกันได้บ้างแล้วเอ่ย นะคะ หลายคนอ่านกันได้แล้วนะคะ บางคนยังต้องสะกดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถจะพัฒนาตัวเองได้เสมอนะคะ เรามาดูคำแรกค่ะ คำแรกอ่านว่า ถออู ถู มาค่ะ วออิงอวิง ไม้เอกวิ่ง พออุนอพล ไม้เอกพ่น หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ คออูคู ไม้โทคู ขอเอาเขา ไม้เอกเข่า คูเข่า ออาบออาบ นออำนำ ไม้โทน้ำ อาบน้ำ สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรถนะคะ ตรงนี้ใบไม้ปิดอยู่นะคะ นี่คือดอเด็กนะคะ รอโอดอรถนะคะ นะคะ นี่คือรู้จักคำนำเรื่องมีอีกค่ะ อะไรอีกนะคะ พออาผาไม้โทผ้า นอไอใน สอไอใสไม้เอกใส่ ชอแอแชไม้เอกแช่ ตออางอตางไม้เอกต่าง ออิมออิมไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกออทออะงอทังไม้โททั้ง ลออะนอลันไม้เอกลั่น ลอโองอลง ตอโอนอตนไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮ่าฮ่าชออะชะงออูกอโงกชะโงกคอวออามอความสออุกอสุขความสุขคอวออามอความสออาสะออาดออะความสะอาดนะคะและนี่คือรู้จักคำนำเรื่องคุณครูให้นักเด็กไปฝึกอ่านกันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไปฝึกอ่านบทที่7แล้วด้วยวันนี้คุณครูให้ทำอะไรไปดูกัน ฝึกอ่านอีกครั้งนะคะนักเรียนฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องในบทที่7นะคะทั้งหน้านี้เลยนะคะ ทุกคำนักเรียนต้องอ่านได้หมดนะคะถ้าคุณครูทดสอบแล้วปรากฏว่านักเรียนอ่านไม่ได้นะคะก็ถูกหักคะแนนไปนะคะ คือให้นักเรียนนำคำต่อไปนี้แต่งเป็นประโยคที่สมบูรณ์ทำลงในสมุดเล่มสีเขียวนะคะ ก็เป็นคำมาจากรู้จักคำนำเรื่องนะคะก็หนึ่งคำที่หนึ่งคือคำว่าสับปะรดนะคะคำที่สองอาบน้ำนักเรียนแต่งว่ายังไงก็ได้นะคะที่นักเรียนเคยแต่งคำพื้นฐานมาแล้วใช่ไหมคะที่นักเรียนบอกว่าหนูอาบนัก ฉันอาบน้ำในคลองเลยนะคะหรือว่าพี่กำลังอาบน้ำอะไรก็ได้นะคะก็สามชะโงกนะคะ ชะโงกแปลว่าอะไรคะชะโงกแปลว่า ดูอยู่นะคะอะไรอย่างนี้นะคะก็สี่ผ้าข้อ5ความสุขนะคะ5คำนี้นักเรียนต้องแต่งลงไปในสมุดนะคะแล้วก็ส่งทางคุณครูไลน์ทางไลน์ส่วนตัวนะคะเอาละค่ะวันนี้ บัญชีคำพื้นฐานชุดที่9และภาษาพาทีรู้จักคำนำเรื่องขอจบเพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์นี้เราเรียนกันแบบออนไลน์ on hand อย่างนี้สัปดาห์หน้าเราเรียนกันอย่างไรแล้วก็เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ